สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะนี่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะคะ หมู แล้วก็หมูเปื่อยด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นน้ำตกนะ นี่ก็ใส่ผักบุ้งกับนี่ไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเนื้อเอ้ยไม่ใช่เนื้อนะคะ เนื้อหมูเปื่อย ค่ะ มากินกันได้เลยนะคะ คลุกก่อนนะแซ่บแซ่บแซ่บใส่ใบโหระพาไปแล้ว กินหมดไหมเนี่ย นี่นะคะ อร่อย กินแล้วกินให้หมด อืม ไม่น่าใส่น้ำปลาเลยนึกว่าไม่เค็ม อืม อร่อยค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำส้มนะคะ อร่อย นี่นะคะ อืม นี่เลยก๋วยเตี๋ยว คำใหญ่ๆ คำใหญ่ไม่ใหญ่ก็อร่อยนะจ๊ะ อร่อยตลอดจ้า หมูเปื่อยค่ะ อืม อืม ลูกชิ้นจัมโบ้ มากันคนละคำคนละคำ อร่อยไม่อร่อย ต้องอร่อย ไปข้างนอกไปไหนไปไหนก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยว ก็ของชอบเลยนะ ข้าวแกงไม่ค่อยได้กินนะคะ ถ้าข้าวแกงก็กินข้าว เอ่อข้าวมันไก่หรือว่าข้าวหมูกรอบหรือข้าวหมูแดงนะคะ ลูกชิ้นก็อร่อยนะคะเนี่ยลูกชิ้นจัมโบ้เลยลูกชิ้นหมูนะคะไม่กินเนื้อกินแต่หมู น้ำก็เข้มข้น อืม ลองลูกชิ้นดิ อร่อยขนาดไหน อืม สุดยอด สุดยอดไปเลยพี่
สบายดีเด้อน้องน้ำฝนสบายดีสบายดี ยังว่าเอาไปประมาณนี้กฎเกณฑ์ เอาไปมานี่กฎเกณฑ์แห่งหลายกว่าทางอันนี้กฎเกณฑ์แห่งหลายกว่าทางอันทางบ้านอันบ้านบ้านแดงเนาะ ฟังว่า <laughs> ไม่ได้ไปอะไรลบนะครับเกือบประมาณเกือบสิบกว่าคลิปนั่นแหละ ยอมมีดนดนตรีโน่นนี่นั่นน่ะที่ว่าเก่าๆเมื่อก่อนเฮ็ดแบบมันน่ะเนาะ ภาพนิ่งลงคลิปเดียวได้จ้าได้จ้าเนาะอ๋อ บ่เราผู้ผู้บางคนก็ไปอ่านดูละบ่ได้ อ๋อพี่การ์ตูนว่าภาพนิ่งเราเป็นคลิปเดียวได้เนาะ ลูกบอลสอนสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ส้มเนาะ นี่เขากับลองลองเบิ่งเนาะลองลองไปว่ามันจะเป็นหรือบ่เข้าไปนะ บางทีเขาไปพังหลายบาทเนาะกับบางทีเปิดก็อาจจะอ่านมาบ่ละเอียดนะนะ แต่เขาก็ยังไม่ได้เข้าไปเองนะล่ะ สบายดีเด้อไอซอนคนรอน้องสาวล่ะสบายดีสบายดีเนาะ สวัสดีครับพี่คุณสวัสดีครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อพี่คุณเนาะ ยังว่า <laughs> ยังว่าไปไล่ต้นเสียงดนตรีน่ะแม่เสียงดนตรีกับเสียงอันสุดท้ายก็มีแต่เสียงดนตรีนะบอสอนใส่เนาะ เสียงดนตรีใส่
อืมอร่อยค่ะ
กับคลิปเก่าๆนะกันหลายๆอยู่
วาง วางไลฟ์เออเขาไลฟ์สดนะคะ
บางทีก็มีฮอตดาวมีฮอตนะ
ค่ะก็ปิดเสียงก่อนนะคะลืม
ตอนอยู่ฟังคลิปอะที่ว่าเสียงดนตรี
ค่ะลืม ฟังเพลิน
ไล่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 ลงยูทูบเบอร์ได้
เนี่ยอร่อย รสเข้มข้น แต่ไม่ได้ใส่น้ำส้มนี่ค่ะหมูเปื่อยเห็นไหมคะ หมูเปื่อยในกล้องมันไม่ตรงนะคะ
สวัสดีครับพ่อสอนสวัสดีครับสวัสดีครับเนาะ สวัสดีครับพ่อสมชายคนรอพ่อสมชายคนรอมาแล้วมาแล้ว
ค่ะจะหมดแล้ว มาขยับกล้อง ค่ะอร่อยค่ะ
สบายดีบ่าวสอนคนรอดีว่า ไปนั่งฟังพ่อสมชายคนรอเนาะ รอเนาะตอนนี้มันก็ยังรออยู่เลยพ่อสมชาย ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ตั้งใจเนาะ กินข้าวกินปลาแล้วบ่เนาะสวัสดีครับพี่บางแสนเนาะบางแสนโกเด้นเนาะ สวัสดีครับคุณเว้นเนาะทักทายจากบางแสน บางแสนสวัสดีครับ ปลาแล้วเด็กว่าก่อนจะได้ของ น้องเนื้อเนาะ ของเนื้อเจ็ดเจ็ดนะ เนื้อแท้เนาะ
จริงร้านนี้ทำก๋วยเตี๋ยวเค็มจัง
เขาแรกกับอย่างง่ายวะ เขาแรกกับอ่อม
อืมกินกันเลย อร่อยค่ะก็ เดี๋ยวคลิปจะยาวนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า